เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับเราอยู่กับช่อง BornExam กันอีกแล้วเดี๋ยววันนี้เราพาไปดูนะครับว่าการสอบสัมภาษณ์ท้องถิ่นปีหกแปดเป็นยังไงกันบ้างครับ อ่ะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะค่อยๆไล่เรียงเป็นไทม์ไลน์ให้เพื่อนๆได้ดูกัน ละกันเนาะ <laughs> ว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับปีหกแปดนะ เอ่อถึงเราจะสอบสัมภาษณ์ปีหกเก้าก็ตามผมขออนุญาตเรียกว่ารุ่นปีหกแปดละกันนะครับ อ่ะโอเคครับผม ก็สอบตำแหน่งนักวิชาการคอมพิวเตอร์นะครับในปีนี้นะฮะถ้าเทียบจากปีหกสี่แล้วตอนนั้นน่ะผมสอบจัดเก็บรายได้เนาะก็คือที่พิษณุโลกเหมือนกัน ปีนั้นนะครับสอบวันที่ยี่สิบเจ็ดมกราคมปีหกห้าปีนี้ครับสอบวันที่ยี่สิบแปดมกราคมปีหกเก้านะครับอืมถ้าเปรียบเทียบว่าระหว่างสองสถานที่นี้อันไหนดีกว่าผมก็ต้องบอกว่าที่มหาลัยราชภัฏพิบูลสงครามโอเคกว่าเยอะเลยนะครับนะในเรื่องของการที่จอดรถนะฮะในเรื่องของการเข้าไปนั่งรอนะครับแอร์เย็นฉ่ำที่นี่ปีหกเก้าบึงราชนกนะครับภาคเหนือเขตสองเออลืมบอกให้เนาะ ภาคเหนือเขตสองครับก็สถานที่จอดรถก็โอเคอยู่นะครับถึงมันจะเป็นสวนสาธารณะเดินทางอาจจะแบบว่าออกมาจากตัวเมืองสักหน่อยนึงนะมาอยู่วังทองนะรอบนี้นะครับ ออกมาไกลหน่อยไอ้เรื่องรถติดข้างนอกไม่เท่าไหร่แต่รถติดข้างในคือหาที่จอดรถค่อนข้างยากนิดนึงนะเพราะมันไกลนะครับถามว่ามีที่จอดไหมมันมีเพียงพอครับแต่มันเดินไกลไกลนะฮะประมาณนั้นนะอันนี้เรื่องนึงนะครับเหมือนมาบ่นนะไม่ได้เหมือนมารีวิวการสอบสัมภาษณ์อันนี้เล่าให้ฟังก่อนเนาะเออเพราะว่ามันมันเหมือนกันเพราะว่าสอบภาคเหนือเขตสองเหมือนกันนะครับอ่ะปีนี้ไม่เป็นไร มันเป็นอาคารของอบจ.เขานะครับก็ต้องเข้าใจนิดนึงอาคารมันก็จะเก่าหน่อย นะครับก็วันที่เราไปนะครับก็คืออย่างแรกครับอย่างที่หนึ่งนะก็คือเผื่อเป็นประสบการณ์ในรุ่นต่อๆไปเพราะว่าวันนี้ผมอัดคือวันที่ยี่สิบเก้าแล้วก็คือวันสุดท้ายของการสอบสัมภาษณ์แล้วเนาะใครดูก็คือหลังจากนี้ก็น่าจะเป็นรุ่นต่อๆไปแล้วนะครับเหมือนปีหกสี่ที่ผมเคยทำไว้นะ ก็คือการเดินทางครับช่วงเช้าผมเดินทางตั้งแต่ตีตีห้าครับเดินทางไปที่พิษณุโลกก็ ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงเนาะเข้าห้องน้ำบ้างนะครับกว่าจะเสร็จ ไปถึงนู่นประมาณ แปดโมงครึ่ง ก็ผมก็ไปยืนรอนะครับรอเพราะจุดแรกคือการลงทะเบียนครับเราไปดูบอร์ดประชาสัมพันธ์ก่อนนะครับว่า ลำดับของเราตำแหน่งของเรานะครับลงทะเบียนจุดไหนนะครับของผมเองเนี่ยรู้สึกว่าลงทะเบียนในจุดเบอร์สิบเอ็ด อยู่ทางทางเข้าเลยนะครับเพราะว่าฝั่งเนี้ยสิบเบอร์อีกฝั่งหนึ่งสิบเบอร์มันมียี่สิบจุดนะครับสำหรับปีนี้นะระบบของเขาเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังเนาะปีหกสี่ตอนนั้นน่ะลงทะเบียนพร้อมกันหมดเลยแล้วก็เข้าไปนั่งรอในห้องได้เลยคือใครมาเนี่ย ก็คือไม่เกินแปดโมงครึ่งมั้งแปด แปดโมงมั้งอะไรประมาณนั้นนะครับก็คือปีนั้นน่ะลงทะเบียนเสร็จเข้าไปนั่งรอทั้งหมดแต่ปีนี้เขาจะเรียกเป็นรอบๆนะฮะก็คือวันแรกครับก็คือเรียกรอบหนึ่งรอบสองตอนเช้ารอบสามรอบสี่ตอนบ่ายนี่คือวันที่ยี่สิบเจ็ดส่วนวันที่ยี่สิบแปดครับรอบห้ารอบหกช่วงเช้าแล้วก็รอบเจ็ดรอบแปดตอนบ่ายนะครับประมาณนี้วันที่ยี่สิบเก้าก็จะเป็นรอบเก้ารอบสิบตอนเช้าสิบเอ็ด สิบสองตอนบ่าย นะครับก็เป็นประมาณนี้ให้ดูเป็นแพทเทิร์นแล้วกันนะ คือมาถึงก่อนก็ลงทะเบียนก่อนไม่ได้ต้องรอรอบตัวเองผมรอรอบเก้าโมงเช้าวันที่ยี่สิบแปดนะครับ ไปยืนรอตั้งแต่เก้าโมงเนี่ยรอต่อแถวตรงบันไดนะเขาจะเป็นทางบันไดทางเข้าห้องเนาะแล้วก็ไปยืนครับเขาก็ยังไม่เรียกสักทีนะครับประมาณสิบนาทีเกือบยี่สิบนาทีมั้งผ่านไปเพิ่งจะเรียกไปลงทะเบียนโอเคเรายืนข้างหน้าก็ได้ลงทะเบียนก่อนพอลงทะเบียนเสร็จได้รับซองน้ำตาลครับแต่เขาไม่ได้ตรวจเอกสารอะไรเยอะนะก็คือแค่ว่าติ๊ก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 นะครับว่าเรามีตามประกาศไหมนะครับบัตรประชาชนทะเบียนบ้านวุฒิการศึกษา นะครับของผู้ชายก็จะมีเกี่ยวกับเอกสารทางทหารนะครับอืมแล้วใบรับรองแพทย์เนาะ ก็แค่นั้นนะครับใส่ซองปุ๊บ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  เขาก็จะบอกว่าอ่ะเดี๋ยวไปเตรียมสอบสัมภาษณ์นะครับโต๊ะเบอร์ไหนของผมได้เบอร์ยี่สิบหกนะครับก็เข้าไปนั่งรอก็จะเป็นเก้าอี้แถวเรียงยาวนะครับเดี๋ยวยังไงถ้ามีภาพจะอินเสิร์ตให้นะก็ไปนั่งรอตามจุดตามจุดนะครับ ประมาณสี่สิบโต๊ะด้วยกันนะครับข้างในกรรมการทั้งหมดสี่สิบชุดนะชุดละสามคนเนาะก็ร้อยกว่าคนนะครับที่อยู่ข้างในนะฮะโอเคเราก็นั่งรอไปอีกประมาณชั่วโมงนึงครับ กว่าจะเรียกรอบหกของผมนะครับรอบหกก็คือที่ข้างในนะครับก็จะเป็นกรรมการเขาก็จะไปดูซองคำถามไม่เอ้ยไม่ใช่ซองคำถามซองน้ำตาลของเราว่าเออชื่ออะไรนะอ่าแล้วก็ตำแหน่งนี้อ่ะโอเค คณะกรรมการก็จะบอกว่ามีแผ่นพับไหมอยากจะนำเสนอตัวเองอะไรเงี้ยนะครับทำ portfolio หรือว่า เอกสารอะไรจะให้คณะกรรมการดูไหม ผมก็เลยบอกว่าโอเคผมไม่มีครับอ่ะเขาบอกไม่เป็นไรงั้นเชิญนั่ง พอผมนั่งเสร็จปุ๊บก็ขอบคุณมากครับ แล้วกรรมการก็บอกว่าเดี๋ยวคุณก็ทำการแนะนำตัวนะครับนะบอกว่าเอ่อเรียนจบจากไหนนะครับแล้วก็ประสบการณ์ทำงานนะครับเป็นยังไงนะก็คือการเรียนนะนะแล้วก็ทำงานแล้วก็ปัจจุบันทำอะไรอยู่นะครับประมาณนี้อ่ะ ก็ สวัสดีคณะกรรมการทุกท่านนะครับกับผมตึ๊ดๆนะบอกชื่อนามสกุล บอกว่าเราเรียนจบจากมหาวิทยาลัยอะไรนะครับอ่าตำเอ่อก็วุฒิเนาะวุฒิของเรานะครับปึ๊บ ประสบการณ์นะครับตอนสมัยเรียนผมก็เล่าว่าผมมีโอกาสได้ไปฝึกงานที่บริษัท หนึ่งในกรุงเทพนะครับอ่าแล้วก็ทำงานเกี่ยวกับการเขียนเว็บแอปพลิเคชันเพราะเราทำงานตำแหน่งอันนี้เนาะหมายถึงว่าเราสอบตำแหน่งนักวิชาการคอมเนาะแล้วก็บอกว่าอ่ะเราเคยเขียนเว็บนะครับให้กับองค์กรนี้นะครับที่เขาจะเอาแบบว่าไงตารางนัดหมายของพนักงานนะครับไปออกบริการ onsite ลูกค้านะครับในแต่ละเดือนของแต่ละคนนะครับมาเรียงกันโดยที่ไม่ซ้ำกันเออประมาณนั้นนะฮะ แล้วหลังจากนั้นเรียนจบก็ได้มีโอกาสทำงานเป็นผู้ช่วยนักวิจัยของอาจารย์อยู่ที่คณะนะครับอยู่ประมาณปีหนึ่งครับก็ช่วงนั้นก็คือแบบว่า ตอนที่ผมพูดก็คือบอกว่าเป็นผู้ช่วยวิจัยทำโครงการเกี่ยวกับ การศึกษานะครับของโรงเรียนนะครับก็คือทางคณะทำร่วมกับ โรงเรียนในสังกัดสปทอปททั่วประเทศนะครับเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ในการทำแจ้งเตือนนะครับให้คุณครูประจำชั้นนะครับหรือครูที่ปรึกษาของนักเรียนเนี่ยได้ดูการขาดลามาสายของนักเรียนได้ดูเกรดเฉลี่ยของนักเรียนแต่ละตัวนะครับแต่ละเทอมนะเพื่อป้องกันไม่ให้เด็กนักเรียนหลุดออกจากนอกระบบการศึกษานั่นเองนะฮะ ก็ประมาณนี้เนาะ <laughs> พอเสร็จปุ๊บ ก็บอกอ่ะปัจจุบันนี้ผมทำงานเป็นเจ้าพนักงานจัดเก็บรายได้ครับอยู่ที่ อ่า อบต.นะครับ อยู่ที่นครสวรรค์นะครับ อ่ะ บอกบอกเสร็จปุ๊บ ก็บอกว่าทำงานเกี่ยวกับด้านการเก็บภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้างนะครับ แล้วก็จะเก็บรายได้ค่าธรรมเนียมต่างๆของอบต.นะครับ แล้วก็นอกเหนือจากงาน อันนี้ผมก็บอกเสริมนะ นอกจากเหนือจากงานในหน้าที่ก็ยังได้รับมอบหมายจากผู้บริหารนะครับ ให้ช่วยมาดูแลในส่วนของเว็บไซต์อบต.นะครับ เพจ Facebook ประชาสัมพันธ์ต่างๆ เวลามีงานแบบว่าเอ่องานวันเด็กปีใหม่สงกรานต์เนี่ยผมก็จะเป็น เอ่อ เหมือนตาช่าง เอ้ย ไม่ใช่ตาช่าง ช่างถ่ายภาพ คอยถ่ายรูปนะครับ กิจกรรมต่างๆ แล้วก็นำข้อมูลเหล่านั้นนะครับ ไม่ว่าที่จัดที่อบต.เรื่องอบรมสัมมนาอะไรเงี้ยครับ ที่เขาใช้สถานที่ของอบต.เราก็เอาข้อมูลเหล่านั้นนะไปลงเพจ Facebook เว็บไซต์ประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้รับทราบ ซึ่งไอ้จังหวะเนี้ยที่เราพูดมาตั้งแต่ต้นเนี่ย เขากดจับเวลาไปแล้วนะครับ ก็คือน่าจะผ่านไปประมาณสองนาทีกว่าๆแล้วนะครับ อืม นะ ผม ผมกะประมาณนั้นนะ ก็พูดยาวนิดนึงนะ ขยายความนิดนึง พอหลังจากเราพูดเสร็จปั๊บนะครับ กรรมการยิงเลย ปุ้ง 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 คนละคำถาม สามคนนะครับ เริ่มจากทางซ้ายนะครับ ผมเดานะ น่าจะเป็นคณะกรรมการที่มาจากกรมส่งเสริมนะครับ แต่ผมไม่รู้จักใครนะ ก็คิดว่าน่าจะใช่นะ เขาพูดแบบมีหลักการนิดนึงนะครับ คุณจะเอาความรู้ความสามารถที่มีเนี่ยมาทำงานในตำแหน่งนี้ได้ยังไง อันนี้ยิงมาก่อนตึ้ง คนที่สองตรงกลาง อ้าว เราเป็นจัดเก็บรายได้เหรอ แล้วเป็นไงทำแผนที่ภาษีเสร็จเรียบร้อยหรือยัง ครบไหมอะไรไหมนะครับ ปั้งนะ คนที่สามบอก แล้วมีวิธีแก้ปัญหาไหมแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ย เกี่ยวกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์แบบผู้สูงอายุใช้แล้วโดนหลอกกันเนี่ย คือยิงมาสามทิศปึ้งนะครับ ผมตาตันแป๊บนึง นึกในใจ กูจะตอบใครก่อนวะ <laughs> อันนี้ไม่ได้พูดนะ ตอบใครก่อน เอาตรงหน้าก่อน ผมเดาว่าน่าจะเป็นท่านปลัดสักสักที่หนึ่ง เพราะเขาถามเนื้องานที่มันเป็นงานเฉพาะของจัดเก็บเนาะ ถ้าใครดูนะครับ ก็จะรู้ว่า ถ้าเกิดใครใครรู้งานจัดเก็บก็จะรู้ว่าไอ้แผนที่ภาษีเนี่ยมันคืองานสำรวจนะครับ ออกสำรวจพื้นที่แล้วก็ ไปถ่ายรูปบ้านรูปร้านค้าออกวัดป้ายอะไรประมาณเนี้ยเขายิงคือเขาเล่นจุดที่เราทำอยู่เลยนะครับ ว่าเออคุณเป็นจัดเก็บใช่ไหมคุณทำงานจัดเก็บเป็นยังไงบ้างเสร็จไหมผมก็บอกโอ้ผมเก็บภาษีครบครับเรียบร้อยสำรวจหมดนะครับเก็บภาษีไม่มีตกค้างอะไรนะฮะก็ เสร็จครบเขาบอกไงทำคนเดียวเหรอโอ้โหเปล่าครับก็ทำสามคนเนี่ยก็มีแบบว่าผู้ช่วยอะไรเงี้ยนะช่วยกันทำประมาณเนี้ยที่ที่อบตเนี่ยทุกวันเนี้ยเออนั่งอยู่ที่อบตเนี่ย ก็คือเล่าให้เขาฟังว่าโอเคผมเก็บหมดแล้วเนี่ยพวกตู้เอกสารเนี่ย ทั้งหมดนะฮะตรงนี้เนี่ยคือแผนที่ภาษีเนาะเก็บใส่ตู้หมดโอเคอะเรื่องนั้นจบไปเขาบอกใช้ได้ใช้ได้ส่วนงานประสบการณ์ที่เราเราจะมาใช้นะครับในตำแหน่งนี้นะครับผมก็เลยบอกว่าเออผมน่าจะเอาในส่วนของความรู้ความสามารถในด้านการเขียนเว็บแอปพลิเคชันนะครับต่างๆเนี่ยเอาข้อมูลมาประมวลผลแล้วก็แสดงในรูปแบบที่มันสามารถเข้าใจง่ายนะครับให้กับ ขึ้นเว็บไซต์หรืออะไรเงี้ยให้มันแบบดูแล้วแบบประชาชนได้รับประโยชน์นะครับมันจะให้ดูง่ายๆประมาณนี้นะผมก็ไม่รู้จะตอบอะไรส่วนคำถามอีกคำถามหนึ่งเกี่ยวกับแก๊ง call center ในผู้สูงอายุจะทำยังไงผมก็เลยแบบตอนนั้นมันหล่นนะมันมันมันยิงมาลวน ตอบไม่ทันนะครับคือหันไปปุ๊บบอกน่าจะต้องเข้าไปช่วยดูแลผู้สูงอายุเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าเวลาพวกมือทงมือถือเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเขา ติดตั้งอะไรยังไงบ้างนะครับก็คงต้องไปช่วยนะครับลงพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยนะไปแบบกระจายข่าวสารประชาสัมพันธ์เขาก็เลยยิงกลับมาว่าคุณเป็นนักวิชาการคอมคุณยังต้องไปลงพื้นที่อีกเหรอหมายถึงแบบ เอ่อจะกระจายไปได้ยังไงแบบทีละเยอะๆนะเออเราก็นึกว่าอืมอาจจะต้องทำวิดีโอสอนไหมอะไรอย่างเงี้ยครับคือยังไม่ทันจะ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 เคลียร์คำถามนะอ่ะหมดเวลาแล้วครับห้านาที เขาอาจจะไม่พูดห้านาทีนะเขาบอกว่าหมดเวลาแล้วครับผมกะประมาณไม่เกินห้านาทีเขาก็เลยบอกอ่ะคือเหมือนแบบเขารีบทำรอบอย่างที่บอกนะครับก็เลยอ่ะโอเคครับขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านครับ ก็ลุกแล้วก็เดินออกไปนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับการสอบสัมภาษณ์ที่เหมือนเรา ขึ้นไปอยู่แล้วก็โดนยิงปั้งปั้งนะครับไม่รู้จะรับกระสุนลูกไหนก่อนเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะก็ บางคนนะครับอาจจะเจอแปลกกว่านี้เพื่อนๆในกลุ่มก็คือในกลุ่ม ไลน์นะก็มีการแลกเปลี่ยนคำถามกันหลังจากออกจากห้องสอบมานะครับก็บางคนก็เจองานเกี่ยวกับเอกชนนะครับทำโน่นทำนี่แล้วมาทำงานราชการอะไรเงี้ยโอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะบางคนถามออกนอกทะเลไปเลยนะครับว่าที่บ้านน้ำท่วมเป็นไงบ้างนะครับเห็นบางคนบอกนะประมาณเนี้ยนะฮะก็อาจจะไม่ลง detail ผมจำได้ไม่หมดในกลุ่มนะครับส่วนใหญ่คือเจอคำถามหลากหลายแต่ที่ดูเป็น pattern หน่อย น่าจะมีคำถามที่มาจากอ่าเนี่ยครับงานในตำแหน่งอันนี้น่าจะเจอกันเยอะอยู่ผมคิดว่าคณะกรรมการน่าจะโดนบีบมา ให้ถามเกี่ยวกับงานสักหนึ่งอย่างนะครับถามอะไรก็ได้สักหนึ่งอย่างแล้วก็อาจจะถามเกี่ยวกับปัจจุบัน อีกสักหนึ่งอย่างนะครับอันนี้ผมเดานะผมไม่รู้ว่า pattern ปีนี้เป็นยังไงมันไม่เหมือนกับปีหกสี่ ที่จะมีกรรมการแบบว่าเอ่อเป็นเซตเลยว่าเซตนี้ถามแค่ตำแหน่งจัดเก็บเลยตอนนั้นนะครับเอ่อสี่สิบกว่าคนน่ะถามแค่จัดเก็บอย่างเดียวเลยนะครับก็มีซองคำถามห้าอันเพราะเขาจะวัดเลยว่าสี่สิบคนที่ผ่านในรุ่นนั้นน่ะเออมีทัศนคติหรือว่าการทำงานอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับประสบการณ์ต่างๆเนี่ยตามคำถามข้อไหนข้อไหนเนี่ยคะแนนมันมันห่างกันไม่เกินห้าคะแนนนะแปดสิบเอ็ดถึงแปดสิบห้าตอนนั้นผมได้ แปดสิบสองจุดสามสาม ก็อยู่กลางๆนะไม่ได้ดีอะไรนะครับอยู่กลางๆนะผมก็เลยได้ลำดับที่ยี่สิบเอ็ดนะจากสี่สิบสองคนปีนั้นแต่ปีนี้หนึ่งร้อยสามสิบสองคนนะครับสมมติเขาทำมาสัมภาษณ์หมดเนี่ย จะได้กลางๆหรือเปล่ายังไม่แน่ใจเลยครับเพราะว่า ตอบเนี่ย กรรมการแต่ละคนอ่ะมันมีสี่สิบโต๊ะผมเชื่อว่าตำแหน่งผมมันไปสี่สิบโต๊ะน่าจะกระจายกันไปหมดนะครับไม่ได้อยู่แค่โต๊ะใดโต๊ะหนึ่ง คำถามไม่ได้มีซองคำถามเหมือนปีนั้นมีห้าคำถามนะเออว่าเจออะไรเจออะไรแล้วก็เป็น pattern ไหนที่เขาจะวัดให้เกณฑ์ยังไงปีนี้ผมว่าแบบว่าจะเรียกว่าสุ่มไหมนะครับก็น่าจะได้อยู่เพราะว่าแต่ละคนเจอคำถามไม่เหมือนกันเลยนะครับแล้วก็เอาอะไรเป็นเกณฑ์มาตรฐานกลางล่ะที่จะวัดว่าไอคนเนี้ยตอบคำถามดีไม่ดีหรือเขาดูแค่พฤติกรรมเราว่าเราเตรียมรับสถานการณ์หน้าหน้างานได้ดีแค่ไหนเวลาเจออะไรที่แบบ เราไม่ได้เตรียมพร้อมมาเขาจะดูวิธีว่าเราจะพูดยังไงตอบยังไงนะครับผมบอกเลยว่าเหมือนปีนี้ใครไปไล่ดูคำถามเก่านู่นนั่นนี่นะเตรียมตัวมาอย่างดีเขาไม่ได้ยิงคำถามเหล่านั้นเลยนะครับนะหักปากกา เอ่อติวเตอร์ทั้งหมดเลยนะครับผมเชื่อนะว่างั้นนะคือแบบอะไรก็ได้จริงๆไม่มีสูตรตายตัว pattern นะครับ บางคนถามนานบางคนบอกว่าสามนาทีก็มีแป๊บเดียวเสร็จบางคนห้านาทีสิบนาทียังมีผมว่าใช้เกณฑ์อะไรอย่างนั้นนะแต่ของผมโอเคผมว่าอยู่ในช่วงห้านาทีพอดีเพราะพอผมซ้อมมาเนี่ย present ตัวเองมามันสองนาทีแล้วนะครับเขายิงคำถามมากะว่าจะตอบคำถามคนละสักประมาณหนึ่งนาทีแต่อย่างว่าครับเขาไม่ได้เว้นช่องให้เราตอบทีละคนนะเขายิงเลย คือกรรมการรีบเหมือนรีบที่จะพยายามยิงคำถามของตัวเองออกมาครับปึ้งปังปัง เออผมก็โอ้โหมันทำไม มารัวขนาดนี้ก็เลยไม่รู้จะตอบใครก่อนอย่างที่บอกอาจจะพลาดจุดนี้ที่เราไม่ได้เตรียมตัวมาว่า มันควรจะตอบทีละคำถามไหมถามทีละคนทีละคนไอ้นี่ผมเข้าใจนะว่าเออคนละหนึ่งคำถามเขาเตรียมมาแน่นอนแต่ว่า พอเราตอบคำถามคนนี้อีกคนนึงก็พยายามยิงมาอ่ะแล้วเรื่อง call center ยังไงคือคือผมตอบคนกลางอยู่คนขวาก็จะพยายามเอาของเขาคนซ้ายก็จะไปแล้วพัฒนาตัวเองยังไงหมายถึงว่าไอ้เรื่องตำแหน่งอ่ะ คือแบบ เออ <laughs> ประมาณนี้แล้วกันครับนะไม่รู้มารีวิวเรื่องมาบ่นให้ฟังใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์ไว้ได้นะที่ไหนยังไงครับตอนบ่ายแดดโคตรร้อนนะครับตากแดด <laughs> แต่จนผมโชคดีตอนเช้าไงแต่พอดีผมมาวันวันที่ยี่สิบเจ็ดรอบหนึ่งแล้วพาแฟนมาสอบสัมภาษณ์นะ โคตรร้อนครับ <laughs> แต่ก็โอเคเร็วหน่อยเพราะว่าต่อแถวก่อนเข้าไปแล้วก็เอ่อกลับบ้านเลยนะครับก็ไม่มีอะไรเนาะประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับฝากไว้นะเผื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับรุ่นต่อๆไปนะเพราะผมคงไม่ได้มาสอบแล้วแหละน่าจะรอบนี้ รอบสุดท้ายแล้วท้องถิ่นเพราะว่า ภาคกอมันเก็บไว้ใช้ได้ตลอดเนาะโอ้นี่มันสัมภาษณ์เว้ย รอดูก่อนนะครับว่าคลิปต่อไปดูคะแนนก่อนลำดับดีไหมจะได้ไปต่อไหมเพื่อนๆอยากดูต่อกดกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวมาทำคลิปต่ออีกทีแล้วกันนะแต่ว่าจะได้ถึงเรียกบรรจุไหม รอลุ้นครับโอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ